สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิปใหม่นะคะ เป็นคลิปที่เรามาเที่ยวปากช่องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันคืนนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกางเต็นท์นะคะ เรามาแวะกินข้าวกันที่คาเฟ่ที่ชื่อว่าบ้านย่าคาเฟ่นะคะ เราไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เขารู้ว่าเราจะให้อาหารเนี่ยเขาวิ่งมากันใหญ่เลยดูดิดูดิอุ้ย วิ่งมาเพียบเลย อุ้ย กับข้าวมาแล้วครับ นี่อันนี้เป็นผัดหมี่โคราชอุ้ยแมลงวัน แล้วก็ส้มตำ อันนั้นเป็นกะเพรา หมูแดดเดียว ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วันสุข Glamping กันแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นลานกางเต็นท์อยู่ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่ง เรากางเต็นท์กันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่กางเต็นท์เนี่ยเป็นแบบริมลำธาร ข้างๆนะคะ สามารถที่จะกางเต็นท์ด้านล่างหรือว่าด้านบนก็ได้ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ
มานอนนี่จากทั้งคืนเลย
อันนี้เป็นจุดด้านบนนะคะ เมื่อกี้เรากางอยู่ด้านล่างเนาะ ใครจะกางด้านล่างนะคะ ก็จะต้องลากสายไฟ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ ดังนั้นคือเต็นท์ของเราที่เรากางอยู่ ริมน้ำเลย เดี๋ยวเราจะพาไปเดินรอบๆนะคะ ด้านล่างคือจุดเล่นน้ำ น่าเล่นมาก เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันค่ะ วิตรงนี้พี่เขาน่าจะทำอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นที่สไลเดอร์หรอ ไม่แน่ใจค่ะ ตอนนี้ตอนบ่ายร้อนมากๆเลย หลังจากที่เรากางเต็นท์กันแบบเหงื่อท่วมตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกันข้างล่าง เปลี่ยนชุดแล้วก็ลงมาลงน้ำถ่ายทีเดียวเลย ตรงนี้เป็นบริเวณเขาเรียกว่าแคมป์ไฟด้านข้างนู้นนะคะ ก็จะเป็น information หรือว่าจุดลงทะเบียนจุดที่เราจะต้องมาเช็คอินก่อนที่เราจะมาเลือกกางเต็นท์กันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันค่ะ ที่กดน้ำ ก็มีน้ำแข็ง มีน้ำแข็งบริการ 24 ชั่วโมง แล้วก็ใครจะเล่นน้ำ ก็มีชูชีพให้ด้วย จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ล้างจานแล้วก็ห้องน้ำนะคะ เราไปดูกัน อ๋อ มีที่ล้างจาน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ โอ้ อุ๊ย สะอาด นี่เป็นห้องน้ำ นี่เป็นกระจก อุ๊ย มีไดร์เป่าผมด้วย แล้วก็มีทิชชู่ ชักโครก ดีเลย และนั่นก็คือจุดจอดรถของเรานั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นรถเข็นนะคะ สามารถใช้บริการได้ แล้วก็บริเวณนั้น ก็คือจะเป็นบ้านนะคะ บ้านพัก เราก็สามารถจองมาได้เป็นแอร์ แต่ว่าเราไม่ได้จองมานะคะ เราจองเป็นแบบกางเต็นท์มา ฝนตกแล้ว เดี๋ยวเราจะจุ่มน้ำเล่นตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ฝนหายตกแล้วจ้า แล้วกลับไปเล่นน้ำอีกหนึ่งรอบ อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็เลยแวะจะมาซื้อของนิดหน่อยที่บิ๊กซี ใจก็คิดว่ามินิบิ๊กซี โอ้โห มาถึงบิ๊กซีเบลเลอร์เลย บิ๊กซีใหญ่ ก็ลานกางเต็นท์มันจะอยู่แบบเหมือนในชุมชนนะคะ แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าพอเข้าไปใน ลานกางเต็นท์แล้วอ่ะ มันเหมือนแบบเปลี่ยนบรรยากาศไปเลยอ่ะ แต่พอออกมาจากลานกางเต็นท์ก็คือแบบย่านชุมชนเลยค่ะ มีบิ๊กซี มีเซเว่น มีตลาดนัด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศตลาดนัดตรงบิ๊กซีกันค่ะ เช้าแล้วอีกหนึ่งวันค่ะ วันนี้ก็คืออากาศดีมาก เมื่อคืนจะอยู่ที่ประมาณ 25-26 องศาค่ะ ก็นอนหนาว ตอนแรกน่ะไม่ได้เอาผ้าห่มมา แต่ก็ติดผ้าห่มเล็กๆมาอันหนึ่ง ก็ห่มได้แค่ขา หนาวนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ถ่ายเนาะ เหมือนเมื่อคืนจะไม่ได้ถ่าย วิดีโอนะคะ เพราะว่า ลืมนะ ทำธุระนู่นนี่หิวด้วย รีบ แล้วก็ กิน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  ไม่ได้ถ่ายเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเช้านี้กัน เก็บของเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ